นิยายเฟิ่งหวงไถ่ซ่าง ชื่อเดิมหว่อเตอะหวงโฮ่ว ผู้แต่งเซี่ยโหลวหนาน แปลไทย JINSIA ห้าสิบสอง เล่มที่หนึ่งบทที่สี่มิตรภาพ ตอนที่สี่ สวีไหลหยุดนิดหนึ่งก่อนจะหัวเราะแล้วแซวว่า เซียวฮวนข้าเพิ่งจะรู้วันนี้ว่าเจ้ามีเสน่ห์พอจะไปแย่งตำแหน่งดาวเด่น ของแม่นางเสี่ยวเซียนที่หอชิงฟางได้เลย เซียวฮวนไม่โกรธแค่ยิ้มบางถามกลับไปว่า จริงหรือถ้าว่างๆข้าอาจจะลองไปดูสักหน่อยก็ได้ พูดพลางรวบผมดำที่สางเรียบร้อยไว้หลวมๆข้างหน้าอก ก้าวออกจากสยิบผ้าคลุมอาบน้ำเพียงตัวเดียวที่ยังสมบูรณ์อยู่บนราวขึ้นมาสวม แล้วก้มศีรษะให้คนในสาด้วยท่าทางสุภาพ เชิญพี่สวีอาบต่อข้าขอตัวก่อน สวีไหลมองเซียวฮวนเดินออกจากห้องอย่างงงๆแล้วมองผ้าขนหนูที่โดนอาวุธลับเจาะจนพรุนกับชุดคลุมอีกตัวที่ขาดครึ่งและพังยับเยินบนราว เขาตะโกนไล่หลังไปอย่างสิ้นหวัง เซียวฮวนเจ้าอย่าเพิ่งไปรอข้าก่อน สวีไหลแช่น้ำต่ออีกครู่ใหญ่แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ทางการที่มาจับผู้ก่อเหตุพบในสภาพเปลือยเปล่าอย่างน่าอับอาย เขาถูกซักถามอยู่ในอ่างน้ำนั่นถึงหนึ่งก้านธูปกว่าจะได้ผ้ามาพันตัว วิ่งหน้าตั้งกลับห้องพัก ศักดิ์ศรีของเขาในฐานะหัวหน้าวิหารฝ่ายซ้ายของลัทธิหลิงปี้ ชื่อเสียงของเขาในฐานะยอดชายเจ้าสำราญ เมื่อกลับถึงห้องเซียวฮวนก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วสวมเสื้อผ้าสีฟ้าแห้งสะอาด แม้ผมจะยังเปียกอยู่บ้างแต่ก็มัดด้วยริบบิ้นห้อยลงข้างไหล่ ดูสง่างามเฉียบขาดอย่างไม่ตั้งใจ เมื่อเห็นเขากลับมาในสภาพยับเยินก็มุมปากยิ้มบางๆ พี่สวีท่านใช้เวลานานมากเลย สวีไหลรู้ตัวว่าเป็นเพราะเขาเผลอพูดจาล้อเลียนเซียวฮวนก่อนหน้านี้ ก็ไม่กล้าตอบโต้ได้แต่ทิ้งตัวลงบนเตียงกว้างด้วยท่าทีหมดแรง ไม่คิดเปลี่ยนเสื้อผ้าเอามือทุบศีรษะตัวเองที่มึนเพราะเรื่องยุ่งยุ่ง ก็ธรรมดา ยังไม่ทันพูดจบถ้วยชาสมุนไพรร้อนๆก็ถูกยื่นมาตรงหน้า แก้พิษควันหอมมึนเมาเซียวฮวนยิ้มพลางพูดเพิ่มเติมยาแก้หวัดลงไปด้วย สวีไหลยื่นมือรับความอบอุ่นผ่านถ้วยกระเบื้องเข้ามาถึงฝ่ามือ เขาดื่มยาหมดรวดเดียวก่อนจะมองถ้วยในมือแล้วถามขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อครู่ในสตอนเจ้ารู้ว่ามีกลิ่นควันเจ้าก็กดหัวข้าก่อนแล้วเจ้าค่อยกลั้นหายใจเหรอ เซียวฮวนชะงักนิดหนึ่งแต่ไม่ตอบแค่ยิ้มแล้วถามกลับ ยังเวียนศีรษะอยู่ไหมตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง เจ้านี่นาสวีไหลแกว่งถ้วยในมือไปมาแบบขี้เกียจ ข้าไม่เคยเห็นใครที่ให้ความสำคัญกับทุกสิ่งรอบตัวมากกว่าตัวของตัวเองแบบเจ้าเลย ไม่รู้ว่าเติบโตมาอย่างไรกันแน่จนกลิ่นควันโลกีก็แทบไม่มีติดตัวแล้ว เซียวฮวนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้ม ก็ไม่ได้ถึงกับเกินไปขนาดนั้นหรอก ใช่ไม่มากเลย ถ้ามากกว่านี้อีกหน่อยเจ้าก็คงกลายเป็นเซียนไปแล้ว สวีไหลใช้มือข้างหนึ่งรองศีรษะพูดด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้า รู้ไหมว่าทำไมข้าต้องตามติดเจ้ามาด้วย ก็เพราะเซียนที่แทบไม่ติดดินเช่นเจ้าถ้าข้าไม่เฝ้าไว้เจ้าจะเป็นอย่างไร เซียวหวนกลั้นยิ้มไม่อยู่ก้มตัวแย่งถ้วยจากมือเขา ดูท่าพิษยังไม่หมดเจ้าถึงพูดเพ้อเจ้อขนาดนี้ สวีไหลก็หัวเราะออกมาเช่นกันยังไม่วายแย้ง ไม่ได้เพ้อเจ้อข้าพูดจริงทั้งนั้น เข้าใจแล้วข้าเข้าใจแล้วมันเป็นเรื่องจริง เซียวหวนพูดยิ้มยิ้มก่อนจะวางถ้วยชาลงบนโต๊ะแล้วค่อยๆพยุงตัวนั่งลงโดยพิงขอบโต๊ะ ผ่านไปครู่หนึ่งเขาก้มหน้าลงแบมือดูรอยไม่ระหว่างนิ้วที่ล้างสักเท่าใดก็ล้างไม่ออกคล้ายจะพึมพำกับตัวเองว่าทำไมถึงไม่มีความรู้สึกของควันไฟอีกแล้วทั้งที่นี่ก็คือควันไฟชัดๆไม่ใช่หรือ อาจเพราะได้ยินคำพูดนั้นสวีไหลที่เอนตัวพิงอยู่บนเตียงก็หัวเราะพรืดออกมา วันที่สามตุลาคมปีที่เจ็ดแห่งรัชศกเต๋อโย่ที่พำนักรองตระกูลหลิงชานพักซิวเกอร์นอกเมืองหลวง จบกระดาน ชายวัยกลางคนรูปร่างผอมบางในชุดคลุมสีน้ำตาลเอ่ยอย่างอารมณ์ดี เพราะวางหมากตัวสุดท้ายลงบนกระดานแล้วพนมมือยิ้มพลางถาม ลองทายสิว่าข้าชนะเจ้ากี่ตัว หญิงงามในชุดขาวแสดงสีหน้าผิดหวังเล็กน้อย ก่อนจะผลักกระดานหมากรุกออกอย่างหมดหวัง ไม่ต้องนับแล้วอย่างไรข้าก็ไม่มีทางชนะท่านอยู่ดี ชายวัยกลางคนหัวเราะก่อนจะเลิกสนใจหมากบนกระดาน หยิบเม็ดหมากขึ้นมาหนึ่งเม็ดเคาะเบาๆบนกระดานแล้วเอ่ยอย่างสบายๆว่าไปก็หลายปีแล้วที่เราไม่ได้เจอกันอยู่ๆเจ้าก็มาหาข้าทำไมหรือ หญิงงามในชุดขาวพิงแขนกับโต๊ะท่าทางทุกระเบียดเต็มไปด้วยความสง่างามและอ่อนช้อย ช่วงนี้ในนิกายก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษแล้วทำไมพี่หลี่ไม่อยากเจอข้าหรือ ชายวัยกลางคนหัวเราะขึ้นมานี่เจ้ากำลังแกล้งข้าข้าแค่กลัวว่าเจ้าจะมาโดยมีจุดประสงค์ต่างหาก หญิงงามในชุดขาวหัวเราะพลางยกมือปิดปากถามกลับ ถ้าอย่างนั้นถ้าข้ามาโดยไม่มีเรื่องอะไรจริงๆก็คงไม่กล้ามาหาท่าน ชายวัยกลางคนหัวเราะออกมาอีกรอบก่อนจะเงียบไปชั่วครู่จากนั้นก็เงยหน้ามองกลุ่มเมฆบนท้องฟ้า ขณะเดียวกันก็ยังเคาะหมากในมือเบาๆกับกระดานไม้จันแดง แล้วเอ่ยขึ้นเบาๆท่ามกลางเสียงกระทบอันชัดเจน เจ้าคิดจะผลักฮวนเอ๋อให้ถึงตายจริงๆหรือ หญิงงามในชุดขาวชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะยิ้มบางๆแล้วกล่าวตอบ ไม่เคยได้ยินท่านเรียกเขาว่าฮวนเอ๋อท่านเคยเรียกเขาว่าคนบนบัลลังก์มังกรไม่ใช่หรือ ถึงอย่างไรตั้งแต่เขาเกิดมาคนแรกที่ได้อุ้มเขาก็คือข้า ชายวัยกลางคนพูดพลางหรี่ตาคล้ายกำลังจมอยู่ในห้วงความทรงจำเด็กคนนั้นช่างว่าง่ายเหลือเกิน ไม่ร้องไห้ ไม่งอแงเอาแต่มองเจ้าด้วยดวงตาดำใสเป็นประกาย หญิงงามในชุดขาวนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะลุกขึ้นยืนจากโต๊ะน้ำเสียงพลันเย็นชา ไม่ต้องใช้คำพูดพวกนี้มากระตุ้นข้าถ้าข้าใจอ่อนข้าคงใจอ่อนไปตั้งแต่เจ็ดปีก่อนแล้ว ดูเหมือนเขาจะคาดเดาคำตอบนี้ได้อยู่แล้ว ชายวัยกลางคนจึงไม่ได้เอ่ยอะไรต่อเพียงถอนหายใจเบาๆหญิงชุดขาวพูดต่อด้วยน้ำเสียงเย็นชา เขาเป็นลูกของฝ่าบาทแห่งรัชสมัยรุ่ยจงไม่ใช่หรือ ชายวัยกลางคนไม่ได้ตอบอะไรอีก สวนในเรือนก็ตกอยู่ในความเงียบ มีเพียงเสียงจิ้งหรีดในฤดูใบไม้ร่วงดังอยู่เบาๆหญิงงามในชุดขาวยื่นมือไปที่เอวตวัดข้อมือขึ้น ก็มีกระบี่อ่อนเล่มหนึ่งปรากฏขึ้นในมือ กระบี่เล่มนั้นยืดหยุ่น ใบกระบี่สีขาวสว่างสะท้อนแสงเป็นประกายเขียวจางๆพลิ้วไหวตามสายลมประหนึ่งกิ่งหลิวอ่อนที่เพิ่งผลิใบ นางวางกระบี่อ่อนเล่มนั้นลงเบาๆบนโต๊ะหิน ขอให้พี่หลี่ช่วยส่งกระบี่ลมต้นหลิวเล่มนี้ไปให้เด็กสาวคนนั้นนางเว้นไปเล็กน้อยแล้วกล่าวต่อ ส่วนเรื่องจะดำเนินต่อไปอย่างไรข้าเชื่อว่าพี่หลี่คงมีวิธีอยู่แล้ว ต้นหลิวงามยามเทศกาลแต่ปีแล้วปีเล่ากลับมีแต่การลาจาก ชายวัยกลางคนท่องกลอนที่จารึกบนกระบี่เบาๆใช้นิ้วลูบใบกระบี่ที่เรียบลื่นราวกับผิวกายของสาวน้อย กระบี่ลือชื่อเล่มนี้ที่พลิ้วไหวดมงามกลับจารึกบทกวีเศร้าสร้อยอย่างเจ็บปวดไว้ด้วยลายมือแข็งแกร่ง ดูท่าคราวนี้เจ้าตัดสินใจแน่วแน่แล้วจริงๆชายวัยกลางคนยิ้มบางยกนิ้วขึ้นจากใบกระบี่เช่นนั้นตามที่เจ้าปรารถนา ไม่ว่าผลจะเป็นเช่นไรข้าจะทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้